ได้ไหมให้พี่ช่วยดูแล ไหนอะเงินที่โกงปันไป
เอาปัน
เอาคืนมา ปันจะได้รีบกลับ
เราคุยกันก่อนได้ไหม
ปันไม่รู้หรอกนะ ว่าพี่ไปทำอะไรไว้อะ แต่พี่รู้ไหมว่าปันโดนซ้อม นี่ปันไม่ใช่แฟนพี่ซะด้วยซ้ำอะ เมื่อไหร่จะเลิกทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนสักทีวะ
ปันใจเย็นก่อนได้ไหมคือ พี่ไม่ได้ตั้งใจจริงๆแล้วใครมันจะไปคิดว่ามันจะตามไปยันบ้านอะปัน
แล้วพี่จะหนีทำไม
พี่ไม่หนีพี่ก็ตายดิปัน
รับผิดชอบกับสิ่งที่ตัวเองทำหน่อยดิ ไม่คิดจะเตือนปันบ้างไง
ปัน พี่ไม่อยากให้ใครมาเกี่ยวเข้าใจไหม
พี่เพ พี่แม่งเห็นแก่ตัวดีแค่ไหนแล้วที่มันไม่ตามกลับมาไทยอ่ะ
ปันคิดว่าที่พี่ต้องใช้ชีวิตหลบๆซ่อนๆแบบเนี้ย เป็นเพราะอะไรอะ
ปันคิดว่าพี่แค่หนีหนี้อ่ะ
เอางี้ พี่เล่าให้ฟังตั้งแต่แรกเลยนะ พี่เสียพนันน่ะ เพื่อนที่นิวยอร์กก็ไม่มีใครรู้ว่าพี่เข้าบ่อน ทีแรกมันก็แค่แก้เครียดอะ
Raise.
พี่ไม่ได้เล่นเยอะขนาดทำตัวเองเดือดร้อน ทุกการได้เสียก็ สนุกไปไปมามา
All in.
มีวันหนึ่ง หลงได้ใจคิดว่าดวงกำลังมาก็เลยแทงหนักขึ้นเรื่อยๆ
Full house. Looks like great hand.
และสุดท้าย พี่ก็เสียให้พวกมันจนหมดตัว หลังจากนั้นนะก็กลายเป็นเรื่องของการอยากแก้มือ คิดเข้าข้างตัวเองว่าเดี๋ยวก็คงได้เดี๋ยวก็คงได้
I really need to talk to Martin.
ก็เลยพยายามจะไปกู้เงินของเจ้าของบ่อน
ว่าไงอยากเจอฉันเหรอ
เดี๋ยวก่อน อะไรของพี่วะเนี่ย
ให้เสียงภาษาไทยโดยเพทายมันแปลกตรงไหนอะ
เพื่อ
โอเค เอาเป็นว่า มาร์ตินเป็นเจ้าของบ่อนที่พี่ไปเล่น เป็นเจ้าพ่อมาเฟียรายใหญ่ของนิวยอร์กเลยนะ
What do you want?
แน่นอนว่าตอนนั้นพี่ต้องการเงิน แล้ววันหนึ่งพี่ก็หน้ามืดเซ็นสัญญากู้ทั้งที่ดอกมันมหาโหด แต่เรื่องมันไม่ได้ง่ายเพียงแค่คืนเงินนะดิ พี่จองตั๋วเครื่องบินไว้ก่อนหน้านั้นเพราะว่าไม่ไว้ใจพวกมัน
Get you the money as soon as possible. Please don't shoot me.
ถ้ามีเหตุตุกติกจะได้หนีทันที
You better get me the money.
ถ้าไม่มีก็ถือว่ากลับไทยไปเยี่ยมบ้าน
You understand?
แล้วมันก็เกิดเหตุตุกติกขึ้นจริง
If you do not pay me, your girlfriend dies.
พี่ก็เลยต้องหนีมาไทยนี่ไงแต่ใครมันจะไปคิดว่าเครือข่ายของมันก็มีที่นี่ด้วยพี่ก็เลยต้องใช้ชีวิตหลบๆซ่อนๆแบบนี้ไง
แล้วเงินล้านหนึ่งของปันเนี่ย มันไม่ได้ช่วยปลดหนี้พี่เลยเหรอ ไหนจะเงินพี่ก๊อฟอีก ถามจริงๆเหอะ ติดหนี้อยู่เท่าไหร่
คือไอ้ช่วยมันก็ช่วยแต่ว่าพวกนี้มันเก็บดอกโหดมากอะปัน นี่ขนาดพี่คืนไปแล้วพี่ยังติดหนี้มันอยู่ก็เยอะอยู่อะ
แล้วทำไมวันนั้นถึงไปเจอพี่ก๊อฟ
ก็เพราะว่าพี่รู้ว่ามันไปยุ่งกับปันไงพี่ก็เลยตัดสินใจที่จะเอาเงินไปคืนมัน แล้วก็บอกให้มันเลิกยุ่งกับปัน
เป็นไงบ้างเจ เอ้า ทำไมอยู่คนเดียวอ่ะ
ปลังมีธุระด่วนอ่ะเจ๊ ก็เลยกลับมาช้าหน่อย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แล้วนี่สั่งอาหารมาหรือยังอ่ะ สั่งให้ไหม
พี่เพ
ฮะ
คือปันมีอีกเรื่องอะ
ว่าไง
พี่ได้ติดต่อกับน้องสาวตัวเองบ้างหรือเปล่า
ก็ติดต่อบ้างนะก็ตอนแรกๆพี่ก็ขอให้พลอยช่วย
งั้นถ้าเลิกยุ่งกับปันแล้วอะเลิกยุ่งกับพี่พลอยด้วยได้ไหม
ปันพี่กับพลอยเป็นพี่น้องกันนะอยู่ดีๆจะมาให้เลิกยุ่งกับน้องตัวเอง
ปันหมายถึงเลิกเอาพี่พลอยเข้ามาเกี่ยวข้อง
ตอนนี้พี่กับตำรวจเนี่ยก็ร่วมมือกันจับคนร้ายเข้าคุกกันอยู่ พอเสร็จปุ๊บพี่ก็ น่าจะกลับอเมริกาเลย แล้วทุกอย่างก็คงจบลง เพราะฉะนั้น โอเค พี่โอนเงินคืนให้แล้วนะ แล้ว มันยังอยากได้ citizen อยู่ไหม
ฮะ
citizen ไง รอบนี้พี่ไม่คิดตังค์สักบาท ถือว่าเป็นการชดใช้ในสิ่งที่พี่ทำกับปันแล้วกัน
นี่ พี่เพคิดว่าปันจะโง่ ให้พี่หลอกปันเป็นรอบที่สองเหรอ
ลองคิดดูนะ จะพี่ติดต่อไป
กรุณาฝากข้อความหลังจากได้ยินเสียงสัญญาณ
ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลค่ะพี่จี ปันติดต่อพี่พลอยไม่ได้เลยอะค่ะ พี่จีอยู่กับพี่พลอยไหมคะ
พลอยไปฮ่องกงกับน้องปันไม่ใช่เหรอคะ
นี่ เมื่อเช้าพี่จีไม่ได้ไปส่งพี่พลอยที่คอนโดเหรอคะ
ไม่ค่ะ พอขับรถถึงสนามบิน ช่วยลากกระเป๋าอะไรเสร็จพลอยก็ให้พี่กลับเลยนะ
ว่าไงปัน
ฮัลโหลเจี๊ยบ แก ฉันเหมือนจะเป็นบ้าเลยว่ะ
แกเป็นไรอ่ะ
คือฉันไปดูละครมา
อ่า แล้ว
แล้วมันมีตอนหนึ่งที่พระเอกกับนางเอกเขาจะไปเที่ยวฮ่องกงกัน แต่พอถึงเช้าวันนั้นใช่ปะ พระเอกก็บอกว่าเขามีธุระด่วน ก็เลยไม่ได้บินไปกับนางเอกอะแล้วนางเอกก็บอกว่าไปทำธุระเถอะค่ะฮ่องกงจะไปเมื่อไหร่ก็ได้
อืมแล้วไง
ถ้าแกเป็นนางเอกแกจะโกรธพระเอกไหมวะ
ก็คงโกรธนะแก ถ้าจะมาบอกกระทันหันแบบเนี้ย แล้วสรุปเขาติดงานจริงเหรอ
ก็จริงอะ
นี่แกเป็นไรปะเนี่ยปันทำไมเสียงสั่น
แกว่า คนเราจะถอดใจกับความสัมพันธ์ได้ง่ายขนาดไหนอะ
ๆก็คงขึ้นอยู่กับคนและความแข็งแรงของความสัมพันธ์มั้งแกแล้วนี่แกเป็นไรปะเนี่ย ปัน
ฮะ โอเคแก คือฉันต้องไปเคลียร์งานต่อแล้วอะแค่นี้ก่อนนะ
ปัน ปัน